สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะมาค่ะติดตามรับชมกันต่อจ้า ต้นไม้ต้นที่5ค่ะล้มลงเมื่อกี้นี่ค่ะ ดันออกค่ะ ดันออกที่นี่ ในคลิปนี้ดันออกค่ะยู่ออกค่ะยู่ออกนี่โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะ JONE DEERE65 นี่เรื่องพลังบ่ต้องห่วงอู้ อู้คักอีหลีค่ะคักอีหลี อู้ เอารถไถออกไหมเพิ่นว่า อู้มันหัวใหญ่ตัวละเนาะ หัวใหญ่บ่ตาแมว มันหัวใหญ่เนาะ มันแหม มันหัวใหญ่บ่ หัว เพิ่นเจ็บมันค่ะเพิ่นเจ็บมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะดึงไปแล้วค่ะลากไปแล้วค่ะลากไปแล้ว สองคัน สองคันซอยกันค่ะคนหนึ่งเอาเหงาคนหนึ่งเอาไป ไป โอ้แน่นอนอีหลีค่ะไปไป ฮึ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  ฮึฮึ ไปไปเอ้า75เป็นหยังอ่ะ เอา ไป ไปไปจังหวะจังคนแล้วก็ไป ไปค่ะ ไปค่ะลากไปเลยค่ะดันไปไว้พุ่นเลย โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะต้นที่5ไป แต่ละขั้นก็ขึ้นไปแล้วค่ะ
เจ้าสิถ่ายมีหยังอีก
มาได้ค่ะ แล้วค่ะต้นที่5ขึ้นรถไถน้ำเข้าแล้วค่ะ นี่ไปแล้วค่ะนี่ เริ่มแล้ว
เอาขึ้นมาอีกก็อย่างเอา
ขึ้นไปไหน
ขึ้นมายืนตั้งกองอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอขึ้นอีกก่อน
ว่าอะไรได้ล่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคนตัดใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้อาจจะเป็นสั้นๆในเด้อค่ะเด้อทางกลับไปแล้วค่ะสิกลับไปหารถหกล้อข่อยแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะโอ้คุณต้องรถไถน้ำเพิ่นค่ะนี่คุณต้องรถไถน้ำเพิ่น อีหยังนั่นนั่งเฮ็ดหยังเนาะน่ะเนาะ อาจีสั้นๆในเด้อค่ะอยู่เทิงรถไถค่ะอยู่เทิงรถไถ นี่ค่ะคุณตัดต้นไม้กันเซี่ยวเลยค่ะ คนตัดเอาไม้ไปขายกับตัดเซี่ยวเลยค่ะ แย่งรถไถจอดแล้วค่ะ โอ้ฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวลงรถก่อน โอ้ย นี่ค่ะลงรถมาแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย งานบุกป่าล้มต้นไม้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้มหมดสู่ต้นแล้วค่ะ นี่ค่ะมาเมืองโลดค่ะนี่ นี่ค่ะเพิ่นมาตัดเอาใหม่เด้อค่ะนี่ บ่ค่อยล้มลงแล้วเพิ่นก็มาตัดเอาง่ายขนาดเลยค่ะนี่
พวกป้าแตงที่ได้กลับไปอีกอยู่200ไร่
อันตัดเอาไม้ไปขายบ่ค่ะนี่ ขายไม้เบญจพรรณดิค่ะ
แม่น
ได้ตันเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โห
คือว่าบ่ฮู้เนาะนี่เนาะ
หัวตะมา
มีแต่ตัดไม้ยูคา
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม้ยูคาก็ลงเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นตัดไม้เบญจพรรณไปขาย ปกติไม้เบญจพรรณมัน500บ่
แม่นละวะ
โอ้ยหมดเลย
โอ้ยหมดที่ลงเอาบ่ได้ดอก
สิประมาณตันละ500
ได้มันตายก่อน
เจ้าก็เอาถังใส่ยาผู้ดีดอนน่ะหนามาฉีด
นั่นก็พ่ออีดอน
เออนั่นแหละฉีดเลยฉีดเลย ฉีดได้แล้วเขายังตัดได้ค่ะ นี่แหละค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เมืองความงามของดอกจานค่ะโอ้ยงามอีหลีค่ะ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะตัดลงตั้งหลายต้นเลยค่ะนี่ โอ้
เดี๋ยวมาเลือกชอบเลือกกัน
สวยงามเลยค่ะ
ตายกันสู้บ่ไหว
นี่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสู้บ่ไหวค่ะมดแดงหลายโพด เพิ่นถ่าให้มดแดงออกก่อน โอ้ดอกจานงามเนาะค่ะเนาะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้อย่างงามเลย ล้มลงแล้วค่ะล้มลงแล้ว โอ้ผู้เพิ่นตัดก็ตัดเนาะค่ะเนาะ เต็มอยู่ค่ะเพิ่นมาตัดไม้ออก ล้มลงแล้วเรียบร้อยยามบ่ายจะเป็นงานไถเด้อค่ะเด้อ ยามบ่ายสิเป็นงานไถค่ะไถลงผานสามบุกผานสามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในแปลงนี่ให้นี่สิมีมันให้เก็บหลายอยู่เด้อค่ะ ข้อยก็สิได้ถ่าย รถแล้วก็สิไปเก็บมันเด้อค่ะเด้อในตอนบ่ายของมื้อนี้ค่ะวันเสาร์ค่ะโอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียนพอดีเลยค่ะวันหยุดราชการค่ะโอ้ความสุขของครูบ้านนอกมักลงมาทงมาทานี่แหละคือความสุขของข่อยความสุขของข่อยอาจสิบ่คือของไผเนาะค่ะเนาะอาจสิบ่คือของคนอื่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะคนอื่นเพิ่นก็อาจสิแบบ แบบว่าจั่งใดค่ะ มันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจสิมีความสุขกับการอยู่บ้านเบิ่งโทรทัศน์พักผ่อนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอาจบางคนก็อาจสิไปเที่ยวห้างเที่ยวหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเมืองนอกเมืองหนังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะโอ้แต่ว่าความสุขของข้อยก็แบบนั้นก็มีความสุขคือกันค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าความสุขของข้อยไร่ธนพรข้อยได้ลงมาทุ่งมาทามาอยู่กับรถไถข้อยนี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้วค่ะ คือความสุขเลยล่ะค่ะนี่ได้มาเบิ่งหกล้อมาเบิ่งรถไถเนาะค่ะเนาะแฮ่งแต่ได้ขับนี่แฮ่งแต่มีความสุขหลายแฮ่งแต่มักหลายค่ะขับเป็นคือกันเด้อจ้าเด้อแต่ว่าหากถ้ามันเป็นงานบ่เร่งก็สิได้ขับนำเพิ่นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าอันงานไหนเร่งๆรีบๆจั่งงานดันงานหยังซี้ก็ขับนำเพิ่นบ่ทันได้เป็นดอกค่ะบ่ทันได้เคยดันจักเที่ยแต่ว่าลงผานสามนี่ไถเป็นอยู่ค่ะ ลงไร่ลงนาไถนาธรรมดานี่ไถเป็นอยู่ค่ะ เคยไถอยู่แบบซั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับรถหกล้อก็ขับเป็นค่ะหกล้อนี่ก็ขับได้ตลอดเลยค่ะสิขนไม้ขนฟืนขนอิหยังเต็มรถก็ขับได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือความสุขของข้อยอาจสิบ่คือของคนอื่นเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นความสุขส่วนตัวมันเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็คือเป็นของไผของมันเนาะค่ะเนาะคนเพิ่นมีความสุขในการไปเที่ยวจั่งซี้เพิ่นก็มีความสุขเดะจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะก็เป็นความสุขคือกันค่ะ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะเนาะก็บ่คือกันก็บ่เป็นหยังค่ะ มีความสุขแต่ที่แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะคนเราดำรงชีวิตก็บ่คือกันค่ะ สภาพแวดล้อมสถานะทางครอบครัวก็บ่คือกัน เพิ่นก็เลยมีความสุขที่แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ดอกไม้อย่างงามเลยค่ะอย่างงามเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็สิปิดคลิปเนาะค่ะเนาะสำหรับงานล้มต้นไม้ก็ให้เบิ่งความสวยความงามของดอกจานกันไปก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่บ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไร่ธนพรก็กดติดตามได้เด้อค่ะก็หมายถึงว่าถ้ามักเนาะค่ะเนาะถ้ามักก็กดติดตามได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ได้ค่ะสำหรับคนที่มักรถไถเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กดผ่านไปเลยก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเบิ่งๆผ่านๆไปเลยก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะสำหรับคนที่มักรถก็อยากให้เพิ่นติดตามผลงานแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆบู๊ๆมันๆจั่งซี้นะเพราะว่าลงให้เบิ่งทุกมื้อแล้วค่ะเกี่ยวกับรถไถเนาะค่ะเนาะแก๊งรถไถสายโหดค่ะ ลงให้เบิ่งทุกมื้อเลยค่ะ3คลิป4คลิปพู้นเลยค่ะเอามาสิให้เบิ่งภาพรวมๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นดันกันแล้วเพิ่นก็มาจอดเต็มเลยค่ะเนี่ยเต็มต้นไม้จอดพักเช็กรถกันค่ะข้อยก็สิได้เก็บฟืนต่อเด้ค่ะนี่จบคลิปนี้แล้วก็สิเก็บฟืนจั่งซี้ล่ะค่ะไปบ้านค่ะใส่รถหกล้อพู้นค่ะรถหกล้อไร่ธนพรเก็บฟืนกองไว้จะไปดังค่ะ นี่ล่ะค่ะ จอดเช็กรถกันค่ะเดี๋ยวก็สิเข้าไปกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะนี่
เขาเป็นไรขอไม่เลยอยู่จนแต้มก็ถูกขอ นั่นเรื่องรถจับ ดึงรถเกี่ยวขาดเดินกัน
ตัวนี้ดึงรถเกียร์ขาด
อยู่ไปเต้หมดเลยมันเก็บรักษาดีๆ คนกลัว
ลายางหมุนแกได้ไอ้นี่ล่ะ
ไปไหนบัดนี้ค่ะ กินข้าวเตี๋ย
ใช้กันสักหน่อย
ค่ะเพิ่นสิไปไถต่อว่าซั่นค่ะ เนี่ยค่ะล้มต้นไม้เรียบร้อยแล้วก็สิมาพักหน่อยหนึงก็สิไปไถต่อค่ะ เป็นงานไถบุกผานสาให้เพิ่นค่ะที่นี่ก็สิได้แล้วงานนี้เนาะค่ะเนาะเสียวให้แล้วมื้ออื่นนี่ค่ะ สิได้ไปอีกฝั่งหนึ่งอีกค่ะเพิ่นติดต่องานมาแล้วมื้อเช้านี่ค่ะต้องไปเฮ็ดให้เพิ่นคือกันค่ะ แก๊งรถไถสายโหด มีงานตลอดค่ะเดินสายตลอดเลยค่ะสายนี่สายโหดค่ะสายโหด ติดตามรับชมกันได้ต่อเด้อจ้าเด้อ ในคลิปหน้าจ้า คลิปหน้าบุกผานสามค่ะเก็บมันกันค่ะมันหลายแน่นอนเลยค่ะ จะข่อยสิได้ถ่ายคลิปบ่ดอกข่อยก็อยากเก็บมันคือกันจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ FC ที่ติดตามรับชมช่องไหลธนพรมาโดยตลอดค่ะนี่แหละค่ะช่องไหลธนพรลงเกี่ยวกับรถไถค่ะ บูบูมันแก่งรถไถสายโหดบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอยู่แล้วค่ะ เบิ่งกันได้ค่ะเบิ่งกันได้ ติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะเด้อ
ยางมันมันพอ
อันไหนก็ได้ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าจ้า ออกกันไปกันแล้วค่ะ ออกไปกันแล้วค่ะเหลือ75คันเดียวท่านได้ออกค่ะ ไป75คุณค่ะ อันนี้เพิ่นจิไปลงผาน3เด้อค่ะนี่บุกผาน3ใบ26กันค่ะ ออกกันไปแล้วค่ะ อยู่ฝั่งพุ่นค่ะไปลงฝั่งพุ่น ฝั่งทั้งพี่ล้มต้นไม้แล้วแล้วก็สิไปบุกผาน3เขาต่อค่ะ เอา75ไป มาติดตามเราชมกันต่อจ้าในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ไหน มาค่ะ มาเบิ่งค่ะนี่ ปิดคลิปด้วยมันค่ะ เพิ่นเก็บมันนกมาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ อู้ ข้อยสิได้ไปหาเก็บมันคือกันเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ เพิ่นได้มาแซ่บเด้อค่ะนี่ นี่ เอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้านเด้อ อย่างดีเลยค่ะนี่ อย่างแซ่บเลยเด้อค่ะนี่ ขวดน้ำเพิ่นพร้อมตัวนี้ อู้ นี่เด้อค่ะ มันนกเด้อค่ะนี่ มันนก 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 นี่ค่ะ ผู้เฒ่ามัก เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนค่ะ ว่าทางพุ้นมันมีบ่ อ่ะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า ข้อยสิไปหาเก็บมันก่อนค่ะ